เด็กบางคนยังไม่รู้จักว่า creator คืออะไร สมัยก่อน สมัยตอนครูเอเรียน ทุกคนจะบอกแค่ว่า เรียนจบมาหนูอยากเป็นครูเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นพยาบาล แต่ณปัจจุบัน บางคนอาจจะบอกว่าหนูจบมาหนูอยากเป็น creator เป็น creator คืออะไรบางคนยังไม่เข้าใจแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปครูเอจะมาพูดถึงการคำว่า creator มันเป็นยังไง AI มันเป็นยังไง creator เงินเดือนเดือนละแสน แต่ถ้าจบมาเป็นครู อาจจะแบบสตาร์ทอยู่ที่15,000 20,000หรือเป็น เจ้าของหรือว่าเป็นผู้จัดการธนาคารอะ เดือนละ30,000กว่าจะถึง50,000นี่คงแย่คงแก่แล้วอะ แต่ถ้า creator เนี่ยเป็นได้ตั้งแต่อายุ10ขวบอะ7ขวบก็เป็นได้แล้วสมัยเนี้ย creator คำว่า creator นะ เงินเดือนเดือนละแสนทำยังไงมีคนทำได้แล้วในณปัจจุบันเนี่ยในประเทศไทยเนี่ย มีคนทำได้เยอะแยะ creator เดือนละ100,000 บาท ถามว่า100,000 บาท10 เดือนเท่าไหร่ ล้านหนึ่ง พ่อแม่เรายังลุ้นหวยอยู่เลยยังแบบ ถูถูขูดขูดคำนวณตัวเลขกันอยู่เลย เพื่อได้เงินล้านหนึ่งถูกไหมแต่ถามว่าปัจจุบันเนี่ย ไอ้เงินล้านหนึ่งอ่ะเราไม่ต้องรอถูกหวย ถ้าเราศึกษาเรื่องเทคโนโลยี ศึกษาเรื่องของการเป็น creator ศึกษาเรื่องของการเป็นพวกยูทูบเบอร์ พวกไอทีต่างๆ อนาคตเด็กรุ่นใหม่ไม่ต้องไปบนบาน ไม่ต้องไปแบบ ไปวิ่งขอหวยอะ ไม่ต้องลุ้นว่าเฮ้ยเดี๋ยวถูกรางวัลที่หนึ่งนะฉันจะได้เงิน2 ล้านนะ ฉันทำงานดีกว่า แล้วฉันได้เงิน2 ล้าน อยากจะใช้คำว่าอ่ะอยากรวยอ่ะอยากรวย อยากมีเงินใช้ แต่การที่จะเดินไปสู่ในเส้นทางนั้นน่ะ มันมีวิธีในณปัจจุบันเนี่ย มันมีวิธีที่จะทำให้เรารวยได้ โดยที่ไม่ต้องหวังพึ่งโชคลาภ ทุกวันนี้คุยหวังแค่ว่าเดินเข้าไปเสนองานแล้วงานผ่าน ก็เหมือนถูกหวยละ เดี๋ยวงานนับจากวันนี้จะมีจบแค่ประมาณ ถึงวันที่3ก็วันนี้วันที่30แล้วอ่ะ วันที่1วันที่2วันที่3วันที่3คนจะเยอะของน่าจะลดถูกป่ะพี่ของน่าจะลดเดี๋ยวพบกันครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ